งานซ่อมและ Test แม็กไดรฟ์ Ronsycs รุ่น สอง ยู หมายเลขงาน ไอ เอ็ม เจ็ดห้าสี่ เจ็ดห้าหกสี่สามสอง การ test ผ่านระบบโปรแกรมที่ใช้ในการ test นะครับ การกรอกข้อมูลเข้าไป สิบ สิบ หลัก ทำการ encode ข้อมูล สถานะไฟขึ้นปกตินะครับ ทำการรูดสมุดหนึ่งครั้ง
ถ้าลดขนมแล้วมันจะลดใช่ไหม
นะครับเลขที่กรอกไป ทำการนำเมาส์มาคลิกปุ่ม read ข้อมูล เช็คสถานะไฟ สถานะไฟขึ้นปกติ ทำการรูดสมุดหนึ่งครั้งครับ ข้อมูลจะโชว์ขึ้นมานะครับ ทำการกดเคลียร์ข้อมูล ใส่ข้อมูลเข้าไปสิบหลักครับ ทำการกด encode ข้อมูลและเช็คสถานะไฟและรูดสมุดอีกครั้งครับ
กว้างก่อนกว้างก่อนด้วยเหรอ หนูไม่รู้สึกว่ามันดูกว้างกว่าแต่รู้สึกอยู่ว่ามันยาวกว่า
นี่นะครับทำการกด read ข้อมูลอีกครั้ง
ไอ้จอ หมดหลายรอบแล้ว
นะครับ ข้อมูลขึ้นปกติ
ไม่เมื่อไหร่จอใหญ่จะมา
หมายเลขงานซ่อมเครื่องนี้จะเป็น ศูนย์สามสองหนึ่งทับหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ